สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ออกย่างเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ พอดีไปข้างนอก หัวก็เข้าบ้านค่ะ ค่ำแล้วก็เลยบ่ได้ไปเข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิออกไปย่างซื่อๆ เดี๋ยวไปทางใดก็ตามมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ช่วงนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ พวมเริ่มสิเข้าฟอลแล้วเนาะค่ะเนาะ ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เบิ่ง เดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่งเด้อค่ะ รอบๆ พูดถึงกะ โอ้ย <laughs> พูดถึงกะ สีก็บ่ทันได้สดใสปานใดดอกค่ะ หัวก็สิเริ่มหนึ่งดอก มา เดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่งค่ะ ใบไม้ใบไหลก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ พุ้น มื้อนี้รถหลายอยู่ค่ะพี่น้อง รถอยู่ข้างนอกหลายอยู่ เพราะว่าอาทิตย์หน้านี่ถนนใหญ่นี่สิปิดประมาณ 4-5 มื้อเด้อค่ะ 4 มื้อ 4 มื้อ ปิดวันที่ 5 ฮอดวันที่ 8 ว่าซั่นค่ะ 5 6 7 8 4 มื้อค่ะ เปิดปิด 4 มื้อ มื้อนี้ก็รถก็สิหลายแหน่จักหน่อย นี่ บรรยากาศช่วงนี้อะค่ะ นี่ก็สิเป็นฝั่งทางนี้เนาะค่ะเนาะ มาส่องกีวีน้อยดูพี่น้อง มันทันสุกแล้วไป โอ้ บ่ทันสุกดอกค่ะ แข็งโป๊กอยู่ แข็ง ลูกแข็งๆ อยู่ค่ะ บ่ทันได้นิ่มดอกค่ะ นี่ นี่เนาะค่ะเนาะ บ่มีขนเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ขนก็สิบ่มี แล้วก็สิลูกน้อยๆ ไปซะนะ เลยมาเบิ่งซื่อๆ ดอกค่ะ เอ้า แมงบ้งค่ะพี่น้อง แมงบ้ง คือมาไต่นำถนนสิเนาะ เนี่ยสิไปทางใดเนาะ พ่อเฒ่าเอ้ย เบิ่ง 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 พู้นพี่น้องเบิ่ง เอาจับไปไว้ ย้านรถเหยียบ บ่แม่นหยังดอก เอ้า เดี๋ยวรถเหยียบ เอ้า จะไปย่างนำถนน ย่างนำถนอกถนน อ่ะ เก็บไว้ค่ะพี่น้อง เก็บไว้ หาย่างนำถนอกถนน เดี๋ยวรถเหยียบขี้แตกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาลาวไปไว้ข้างถนน มา เดี๋ยวจูลี่สิพาย่างไปเล่นทางนี้เด้อค่ะ นี่มา สิย่างพาไปเล่นสวนทางปู้น อ้าว มันคือเป็นน้ำแล้วบัดเนี่ยพี่น้อง โอ้ย น้ำห้อง บ่ไปดอกเด้อพี่น้อง ขี้คร้าน ย้านรองเท้าเปียก <laughs> บ่ไป บ่ไปสนะ เอาให้เบิ่งแค่นี้ล่ะสนะ ย่างโง่ไปทางอื่นดอกค่ะ บ่ได้ใส่บูท บ่ได้ใส่รองเท้าอีกคู่หนึ่งมา รองเท้ากันน้ำนะคะ อีกคู่หนึ่ง คู่นี้มันบ่กันน้ำ มันก็เลยขี้คร้าน ย้านเดี๋ยวเปียกค่ะพี่น้อง นึกว่ามันบ่มีน้ำค่ะ บ่เห็นฝนบ่ตก ฝนบ่ตก นึกว่าสิบ่มีน้ำ ดันมีน้ำค่ะ ไปซะนะ โง่กลับพี่น้อง ไปซะนะพี่น้อง ย่างโง่ขึ้นบ้านซะละค่ะ ย่างขึ้นย่างลงอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง พอได้ออกกำลังกาย บ่ได้พาเลาะป่ามื้อนี้ เดี๋ยวไว้มื้อลุนก่อน จั่งค่อยไปเข้าป่านำกันเนาะค่ะ ซั่นกะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้น ทุกไลค์ ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เมื่อยค่ะพี่น้อง นั่งยืนเซาเมื่อย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถึงบ้านแล้ว เย้ ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง ฮอดเฮือนแล้วบัดนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย